ขอต้อนรับกลับสู่ช่องการรีวิวกับการรีวิวที่หลายคนรอคอย Lexus NX สองพันยี่สิบหก รถ SUV พรีเมียมที่ก้าวข้ามทุกข้อจำกัดและยกระดับความหรูหราไปอีกขั้นบอกได้เลยว่าแค่เห็นครั้งแรกก็สะกดสายตาแล้ว เส้นสายที่เฉียบคมและรูปลักษณ์ที่มีมิติชัดเจนตั้งแต่หัวจรดท้ายบ่งบอกถึงความล้ำสมัย และความใส่ใจในทุกรายละเอียดของ Lexus ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ที่ดีไซน์ใหม่เฉียบคมเสริมด้วย Daytime Running Light ทรงตัว L ให้ความรู้สึกหรูหรา แต่ก็พร้อมลุยกระจังหน้าทรงซิกเนเจอร์ของ Lexus ยังคงโดดเด่นและสง่างามล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วในรุ่นสูงสุดถูกดีไซน์ให้ดูพรีเมียมแต่ดุดันพอสมควรเส้นโครเมียมรอบตัวรถไม่เยอะเกินไปแต่ช่วยเพิ่มความแพงได้แบบมีระดับฝากระโปรงหน้า มีการยกเส้นขึ้นนิดๆทำให้รถดูสปอร์ต และมีพลังมากยิ่งขึ้นส่วนท้ายรถ Lexus NX สองพันยี่สิบหก มาพร้อมไฟท้าย แบบ Full Width ที่เชื่อมต่อเป็นเส้นยาวเพิ่มความทันสมัย และโลโก้ Lexus ตัวพิมพ์แทน ตราสัญลักษณ์เดิมให้ความรู้สึกโมเดิร์นแบบมีคลาสประตูท้ายเป็นระบบเปิด ปิดอัตโนมัติแบบแฮนด์ฟรีสะดวกสุดๆ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้คือความหรูหราระดับพรีเมียมจริงๆ วัสดุที่ใช้เต็มไปด้วยความนุ่มหรูและประณีตไม่ว่าจะเป็นหนังแท้ที่ใช้หุ้มเบาะพวงมาลัย หรือแผงประตูรวมไปถึงการตกแต่งด้วยวัสดุเรียวอลูมิเนียม หรือไม้แท้ในบางรุ่นช่วยเพิ่มความหรูอย่างลงตัวหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ถึง สิบสี่ นิ้ว ในรุ่นสูงสุดรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และมีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดและตอบสนองดีขึ้นเบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้ถึง สิบ ทิศทางพร้อมระบบบันทึกความจำที่นั่ง เบาะผู้โดยสารด้านหน้าก็สามารถปรับไฟฟ้าได้เหมือนกันทั้งยังมีระบบอุ่นและระบายอากาศในเบาะทุกตำแหน่งเบาะด้านหลังสามารถพับแยกแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้ง่ายๆเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อจำเป็นระบบไฟ Ambient Light แบบปรับสีได้สร้างบรรยากาศให้ห้องโดยสารดูอบอุ่นแต่หรูหราสุดๆ จุดเด่นที่หลายคนหลงรักใน Lexus NX สองพันยี่สิบหก คือความเงียบภายในห้องโดยสารด้วยฉนวนกันเสียงคุณภาพสูงและโครงสร้างตัวถังใหม่ที่ลดแรงสั่นสะเทือนได้อย่างดีเยี่ยมไม่ว่าจะขับบนถนนในเมืองหรือบนทางด่วนเสียงลมหรือเสียงยางแทบไม่เล็ดลอดเข้ามาเลย ระบบเครื่องเสียงจาก Mark Levinson ที่มีมากถึง สิบเจ็ด ลำโพงให้เสียงกระหึ่มคมชัด และสมจริงระดับคอนเสิร์ตยิ่งทำให้การเดินทางกลายเป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษ ในด้านของสมรรถนะ Lexus NX สองพันยี่สิบหก มีตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลายเริ่มตั้งแต่รุ่น NX สองร้อยห้าสิบ เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร สี่ สูบให้กำลัง สองร้อยสาม แรงม้าขับเคลื่อนล้อหน้า หรือจะเลือกรุ่น NX สาม ร้อยห้าสิบ ซึ่งใช้เครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร ให้พละกำลังถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ให้การควบคุมรถที่มั่นใจและแรงบิดที่เหลือเฟือสำหรับสายรักโลกก็มีรุ่น เอ็น เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ เอช Hybrid ที่ประหยัดน้ำมันมากพร้อมแรงบิดทันใจ และสำหรับผู้ที่ต้องการนวัตกรรมล้ำสุดๆ รุ่น เอ็น เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ เอช Plug-in Hybrid ก็จัดเต็มด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดใหญ่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในเมืองสุดๆ การตอบสนองของคันเร่งนั้นฉับไวแต่ไม่กระโชกเกินไปการเปลี่ยนเกียร์ในรุ่นที่ใช้เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนั้นลื่นไหล ไม่มีสะดุดระบบกันสะเทือนหน้าแบบแม็กเฟอร์สันและด้านหลังแบบ double wishbone ปรับเซตมาได้อย่างนุ่มนวลแต่ยังคงการเกาะถนนไว้ได้อย่างดีเยี่ยมในโค้งต่างๆ การขับบนถนนที่มีหลุมบ่อหรือคลื่นถนน Lexus NX ยังซับแรงกระแทกได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องความปลอดภัย Lexus NX สองพันยี่สิบหก ไม่ปล่อยให้คุณกังวลแม้แต่นิดเดียวด้วยระบบ Lexus Safety System สามจุดศูนย์ ที่อัปเกรดให้ครอบคลุมและแม่นยำกว่าเดิม มีทั้งระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคันความละเอียดสูงพร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติเต็มรูปแบบที่ช่วยให้การถอยจอดเป็นเรื่องง่ายแม้ในที่แคบ พูดถึงราคากันบ้าง Lexus NX สองพันยี่สิบหก เปิดตัวด้วยราคาเริ่มต้นในสหรัฐประมาณ สี่หมื่น ดอลลาร์ ซึ่งหากแปลงเป็นเงินไทย ก็อยู่ราวๆ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาท และถ้าเป็นรุ่นท็อปอย่าง เอ็น เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ เอ F Sport ที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และอุปกรณ์เต็มพิกัดราคาก็จะทะลุ สองจุดห้า ล้านบาทขึ้นไปแต่สำหรับสิ่งที่ได้รับทั้งดีไซน์สมรรถนะความหรูหรา และความปลอดภัยต้องบอกว่าคุ้มค่าแบบไม่มีคำว่ากังวลเลย สรุปแล้ว Lexus NX สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่ SUV หรูหราทั่วไป แต่มันคือการผสมผสานของงานศิลปะความแม่นยำและนวัตกรรมที่อยู่ในรถคันเดียวทุกสัมผัสทุกมุมทุกเสียงทุกแรงเหยียบของคันเร่งให้ความรู้สึกเหนือระดับ และเมื่อคุณได้นั่งหลังพวงมาลัยของมันแล้วคุณจะรู้เลยว่านี่คือความพิเศษที่ไม่ได้หาได้ง่ายๆบนถนนทั่วไป Lexus NX สองพันยี่สิบหก คันนี้ ไม่ได้แค่พาคุณไปยังจุดหมาย แต่มันคือประสบการณ์ของการเดินทางที่คุณจะไม่มีวันลืม